ครับขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาสามนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับ ท่านได้จาริกธุดงค์นะครับออกจากโรงเรียนภูกระแตนะครับ มุ่งหน้าไปยัง อำเภอโพนสวรรค์นะครับ ที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้านะครับ ยามเช้านี้นะครับ ซึ่งระยะทางหลวงตาท่านธุดงค์วันนี้ก็สิบกว่ากิโลนะครับ ก็จะเดินลัดเลาะ นะครับ ครับก็เช้านี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบเจ็ดนะครับเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหลวงตาท่าน จะถึงที่หมายวันนี้นะครับ ก็มีญาติธรรมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาคุณหมอแล้วก็ ชาวบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับแล้วก็มาจากหลายๆจังหวัดนะครับ ก็ได้ร่วมเดิน ส่งส่งหลวงตานะครับ ถึงที่หมายนะครับผม
มาเลยมาเลยมาเลยมานี่ก็ได้ไม่ต้องปัจจัย มานั่งนกมือเลยครับเอาหมวกออก เอาหมวกออกเข้ามาเลยเข้ามาเลย
พนมมืออย่างเดียวก็พอครับพนมมือพนมมือไม่ต้องมาใจครับ
สาธุครับ
สาธุสาธุ
ครับก็นี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับญาติธรรมเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้ ให้ได้รับชมด้านหลังด้วยนะครับนี่ก็ ญาติธรรมที่ท่านร่วมส่งหลวงตานะครับ ในเช้าวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ ครับก็ เป็นภาพที่งดงามนะครับญาติธรรม เป็นภาพที่งดงามนะครับแล้วก็ เป็น <coughs> วัน อ่า นี้ก็จะสิ้นสุดการธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ก็ร่วมส่งหลวงตานะครับ ถึงที่หมายนะครับวันนี้นะครับ นี่ก็ ญาติธรรมมาหลายจามาหลายจังหวัดนะครับมาหลายจังหวัด ที่มาร่วมส่งหลวงตา นะครับในเช้านี้นะครับ อันนี้เป็นเส้นทางลัดบ่ตะปอง
แมนออกไปทางสำนักของหลวงปู่หาน่ะวัดหลวงปู่หาน่ะ
เส้น อ๋อออกออกไปไอ้วัดหลวงปู่หาร
ด้านด้านหลังเสาเล้าใหญ่
อ๋อ จะออกไปทางอ่าด้านหลังบ้านเสาเล้าใหญ่นะครับ เป็นเป็นเส้นลัดนะครับเป็นลัดเส้นทางลัดเลาะนะครับไปนะครับ ซึ่งระยะทางก็สิบกว่ากิโล นะครับอ่า สิบกว่ากิโลนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน ทานข้าวยังคุณหมอ
จะเศร้าเลย
<laughs> กินแต่เช้าเลยวะ
กับเขาแซ่บขนาดบ้าน
อ๋อ คุณหมอว่าทานแต่เช้าเลยครับ กับข้าวอร่อยนะครับ ครับตอนนี้จัดแถวใหม่นะครับ ให้อยู่ในเลนเดียวนะครับให้ รถได้สัญจรผ่านไปผ่านมาได้แต่ รถก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็น เส้นทางลัดเลาะตามหมู่บ้านนะครับทาง เข้าทุ่งไร่ทุ่งนา เข้าสวนนะครับ ถนนเส้นนี้กำลังก่อสร้างใหม่ครับนี่ กำลัง ก่อสร้างถนนนะครับ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ งดงามนะครับที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม ครับ ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ วันสุดท้ายของการจาริกธุดงค์นะครับวันที่สิบเจ็ด นี้นะครับ ก็ญาติธรรมทุกท่านทุกคนก็ร่วมส่งหลวงตาถึงที่หมาย นะครับพร้อมๆกันนะครับ ขับลัดเลาะตามเส้นทางสวนยางพารานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนยางพารา นะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ
อาการเยอะเยอะ